เอาละครับคุณผู้ชมครับเดี๋ยวเราจะไปดูบรรยากาศหน่อยไหมฮะเรื่องการขึ้นทะเบียนคนจนนะครับแต่ว่าก่อนไปเนี่ยนะฮะขอแนะนำแขกรับเชิญวันนี้ก่อน
ครับ ใช่ครับ
นะครับ
นั่งอยู่กับเราแล้ว
ดรสมชัยจุดสิเอ่อจิตสุชนนะครับผู้อำนวยการวิจัยสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยนะครับสวัสดีครับอาจารย์
ครับ สวัสดีครับอาจารย์ครับ
นะฮะเดี๋ยวก่อนคุยกันไปทักทายคุณปรีชามีชำนาญก่อนนะครับอยู่ที่นั่นสวัสดีครับคุณปรีชาครับ
ครับ
สวัสดีครับคุณกำภูครับคุณพุทธพงศ์ครับ
ครับ
ครับเป็นยังไงบ้างครับบรรยากาศคึกคักไม่เห็นบอกว่าคนมาโอ้โหจะเหยียบกันตาย
<laughs> ก็หลังจากเปิดให้ประชาชนมาลงทะเบียนประมาณก็เกือบหนึ่งชั่วโมงแล้วครับก็ขณะนี้ของธกสเองทั่วประเทศก็มีมาลงทะเบียนแล้วประมาณสักสิบเจ็ดรายไม่ใช่ประมาณครับสิบเจ็ดรายเลยก็
ครับ ล้านเจ็ดหรือสิบเจ็ดนะ
ยังมีปัญหาอยู่
ฮะ
สิบหนึ่งเจ็ดครับ <laughs> สิบเจ็ดรายครับ
โอ้ย
ครับ
เอ๊ะทำไมน้อยอย่างนั้นอ่ะ
เอาแต่เปิดวันแรกนะเปิดวันแรกนี่ทั่วประเทศแล้วตัวเลข
ก็ต้อง ทั่วประเทศครับจากทั่วประเทศ
อ๋อฮะ
ก็มีทั้งข้าราชการนะครับพนักงานบริษัทแล้วก็ลูกจ้างทั่วไปนะครับแต่รายละเอียดหรือว่าแนวทางการแก้ไขปัญหาการรับลงทะเบียนจะเป็นอย่างไรนะครับวันนี้นะครับจะให้คุณกำภูคุณพุทธพงศ์ได้ลองสอบถามคุณลักษณ์
อืม ครับ
วัฒนาวัฒน์ผู้จัดการธกสอีกรอบนะครับว่าปัญหาที่เกิดขึ้นในครั้งนี้หรือว่าลักษณะการมาลงทะเบียนในครั้งนี้เป็นเพราะว่าเราเปิดทั้งเดือนธันวาคมหรือว่ามีแนวทางอย่างไรบ้างครับ
ครับครับโอ้สวัสดีครับท่านผู้จัดการฮะสวัสดี
ครับใน คุณลำพูครับ
ครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับคุณลำพูครับสวัสดีครับคุณพุทธพงศ์ครับ
ครับ ครับผมเอ๊ะท่านผู้จัดการฮะวันแรกปกติน่าจะมีคนมาเยอะแยะไปหมดเลยทำไมทำไมตัวเลขมันออกมาน้อยล่ะฮะ
ครับ ครับก็ในส่วนกลางของธกสนี่ก็จะมี คนที่ให้ความสนใจน้อยอยู่นะครับ
ครับ
อืม
แต่ว่าในส่วนภูมิภาคเนี่ยผมคิดว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็จะมีความคึกคักมากขึ้นนะครับเพราะว่า ได้รับรายงานจากทางสาขาทั่วประเทศว่าทางท่านผู้ว่าการจังหวัดกับ
ครับ
ผู้ว่ากับท่านรองผู้ว่าการจังหวัดเนี่ยนะครับก็ให้ความสนใจเรื่องนี้มากจะมาเป็นกำลังใจแล้วก็เป็นประธานพิธีในการเปิด บูธที่จะรับลงทะเบียนให้
ครับ อืม
ก็ก็คิดว่าอีกสักชั่วโมงหนึ่งก็คงจะมีผู้ลงทะเบียนเพิ่มมากขึ้นในส่วนของภูมิภาคนะครับ
ครับ
ครับ
ในส่วนกลางนี่ของธกสก็จะน้อยไปนิดหนึ่งครับ
วันนี้ เอ่อวันนี้ประชาชนที่จะไปลงทะเบียนต้องเตรียมอะไรไปบ้างฮะคนค้ำเอาไปด้วยไหมวันนี้
ครับก็ ครับก็อยากจะเรียนเชิญชวนนะครับผู้ที่มีหนี้นอกระบบไม่เกินสองแสนเนี่ยนะครับ อยากจะให้มาลงทะเบียนที่สาขาของธนาคารธกส กับสาขาของธนาคารออมสินที่อยู่ใกล้บ้านท่านนะครับ
อืม
แล้วก็เอกสารที่นำติดตัวมาก็เป็นบัตรประจำตัวประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารการเป็นหนี้นะครับ
ครับ
ไม่ว่าจะเป็นสัญญากู้สัญญาจำนองนะฮะสัญญาขายฝากก็ได้นะครับ
ถ้าไม่มีสัญญาล่ะฮะ
ถ้าไม่มีเอกสารครับครับถ้าไม่มีเอกสารการเป็นหนี้ ก็ไม่เป็นไรนะครับก็ขอให้มาลงทะเบียน
อืม
แล้วก็มาแจ้งว่าได้ใช้บริการหนี้นอกระบบจากเจ้าหนี้รายใดนะครับเป็นจำนวนเท่าไหร่นะครับเพื่อที่จะให้
ครับ
ทางคณะกรรมการในการเจรจาประนอมหนี้เนี่ยได้เชิญเจ้าหนี้ได้ถูกตัวครับผม
อืมตอนนี้บางคนอาจจะมีหนี้สี่แสนห้าแสน
อืมครับ อืม
มาได้ไหม
ครับผม ครับในโครงการนี้เนี่ยนะครับทางรัฐบาลอยากจะให้ความช่วยเหลือกับผู้ที่เป็นหนี้นอกระบบที่มีหนี้ไม่เกิน สองแสน ก่อนนะครับ
ครับ
สำหรับผู้ที่มีหนี้เกินกว่า สองแสน เนี่ยผมคิดว่าเป็น เป็นเป็นเป็นผู้ที่มีฐานะพอสมควรนะครับแล้วก็การกู้หนี้ยืมสินระดับนั้นเนี่ยน่าจะมีหลักฐานในเรื่องของการค้ำประกันอยู่พอสมควรนะครับ
อืม
ซึ่งโดยปกติแล้วเนี่ย ก็สามารถที่จะเข้าไปติดต่อที่ธนาคารแล้วก็ขอรับบริการทางด้านสินเชื่อตามระบบปกติได้ครับเพราะฉะนั้น
ครับ
ในโครงการแก้ไขปัญหาหนี้นอกระบบในครั้งนี้เนี่ยรัฐบาลมีความประสงค์ที่จะให้ความช่วยเหลือกับลูกหนี้ที่เป็นรายย่อยนะครับที่มีหนี้ไม่เกิน สองแสน บาทครับผม
ครับเมื่อกี้คุณกำภูถามว่าถ้าจะต้องมีคนค้ำประกันเนี่ยจะต้องพาไป
อืม
ครับ
วันนี้เลยไหมฮะหรือว่ายังไม่ต้องพาไปฮะ
อ๋อ ครับไม่จำเป็นนะครับวันนี้เป็น วันลงทะเบียนนะครับ
อืม
อืม
ดำเนินการตั้งแต่วันที่หนึ่งถึงวันที่สามสิบธันวาคมนี้นะครับ
ครับ
มาก็มาด้วยตัวเองนะครับ
อืม
ครับ
นะฮะแล้วก็ ไม่ต้องพาใครมาทั้งสิ้นนะครับแล้วก็
ครับ
อยากจะประชาสัมพันธ์ผ่านรายการสักนิดหนึ่งนะครับว่าการลงทะเบียนเนี่ยนะครับเป็นขบวนการที่ไม่สลับซับซ้อนนะครับ
อืม
ง่ายๆนะครับมาให้ข้อมูลเท่านั้นเอง
ครับ
จะมีเจ้าหน้าที่คอยให้คำแนะนำนะครับแล้วถ้ามีใครบอกว่าจะมาช่วยแล้วก็เรียกเก็บเงินนะฮะ อันนี้ถือว่าเป็นการหลอกลวงนะครับ
ครับ
ท่านต้องมาด้วยตัวเองนะครับแล้วก็มาลงทะเบียนที่สาขาของธนาคารทั้งสองนะครับ
ครับ ครับ
แล้วก็ ผู้ค้ำประกันตอนนี้ก็ยังไม่จำเป็นนะครับขอให้มาให้ข้อมูลเกี่ยวกับหนี้นอกระบบนอกระบบที่ท่านมีอยู่ก็
ครับ
ครับ
ก็เพียงพอแล้วครับ
เหมือนกับมาแสดงตัวเฉยๆก่อนเท่านั้นเอง
เอาละครับ ครับผม ครับเอาละครับขอบคุณท่านผู้จัดการแล้วก็คุณปรีชาด้วยนะฮะ
ครับผมใช่ครับ
ครับ
ครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอบคุณมากครับขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ
ครับนี่ฮะบรรยากาศทั้งสองท่านก็อาจจะน้อยหน่อยวันแรกเพราะว่า
ช่วงแรกด้วยเพิ่งชั่วโมงเดียว
คือ คือเขาไม่ได้บอกว่ามาก่อนได้ก่อนนะถ้าบอกมาก่อนได้ก่อนนะคุณพุทธพงศ์เอ้ย
ใช่ใช่ <laughs> อันนี้คือรับหมด
บรรยากาศก็ใช่
รับหมดแล้วก็รับถึงสิ้นปีเลยถึงสามสิบธันวาคม
ครับ
ครับ
ฮะมาที่อาจารย์สมชัยฮะอาจารย์มองดูแล้วเนี่ยรัฐบาลความตั้งใจที่จะแก้หนี้นอกระบบเนี่ยคิดว่าวิธีการแบบนี้จะแก้ได้ไหมฮะ
คือคืออันแรกก็ต้อง ให้เครดิตรัฐบาลนะฮะว่ามีความตั้งใจจริงๆ
ครับ
ครับแล้วก็ปัญหาหนี้นอกระบบเนี่ยเป็นปัญหาที่เราได้ยินมาตลอดว่ามันก็มีความดุเดือดเลือดพล่านของมันอยู่
อืม
นะฮะ และอย่างมันมีความเสี่ยงที่หนี้นอกระบบเนี่ย ในระยะต่อไปนี้เนี่ยมันอาจจะรุนแรงขึ้นนะเพราะว่าหนึ่งก็คือว่าเรารู้ว่ามันมีวิกฤตเศรษฐกิจคนรายได้หายไป
อืม ครับ
นะฮะ ดอกเบี้ยเนี่ยปีหน้าก็มีสิทธิ์ขยับขึ้นได้
อืม
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็มีความเสี่ยงอยู่เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ถือว่าเป็นความตั้งใจของรัฐบาล
อืม
ครับ ส่วนที่ว่ามันจะประสบความสำเร็จหรือเปล่าเนี่ยเพราะว่าหนึ่งที่เปรียบเทียบได้ก็คือว่าลองไปดูประสบการณ์ครั้งที่แล้ว
ครับ
ครั้งที่แล้วเนี่ยตอนสมัยรัฐบาลทักษิณมีการลงทะเบียนคนจน
อืม
ครับ
ซึ่งแล้วก็ให้บอกว่ามีบอกได้ว่ามีมีปัญหาอะไรบ้างแปดปัญหาปัญหาที่คน รายงานมากที่สุดตอนนั้นคือปัญหาหนี้
อืม
ครับแล้วก็นำไปสู่กระบวนการประนอมหนี้อะไรต่างๆหลังจากที่รัฐบาลได้ข้อมูลตรงนั้นมาแล้วนะฮะซึ่งผมคิดว่าอันหนึ่งเนี่ยสาเหตุที่วันนี้มามาน้อยเนี่ยหนึ่งในความเป็นไปได้อันนั้นนะก็คือว่าจากประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยคนที่ได้รับการ
ครับ
กู้จริงๆคือว่าแปลงจากหนี้นอกระบบไปเป็นในระบบเนี่ยในในในรอบที่แล้วเนี่ยสัดส่วนน้อยมากนะฮะ
อืม
อืม
ก็คือว่า เข้าใจว่ามีคนที่มีปัญหาหนี้แล้วเข้าสู่กระบวนการเนี่ยเกือบเกือบสองล้านคน
อืม
แล้วก็ได้รับการกู้จริงๆจากในระบบเนี่ยประมาณระดับหมื่นนะฮะหลัก หกเจ็ด หมื่นคน
ทำไมถึง
ครับ
นะฮะ
เป็นอย่างนั้นอาจารย์
คือเพราะว่ามันก็มีกระบวนการอยู่คือตัวธนาคารเองเนี่ย ก็ต้องดูแลตัวเองด้วยนะฮะ
อ๋อ
ก็ต้องมีการคัดกรองลูกหนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็คงจะมีบางส่วนซึ่งมาแจ้งข้อมูลเท็จด้วยนะอันนั้นก็ต้องคัดกรองไปรอบแรกเลยนะส่วนที่
อืม
ไม่ได้แจ้งข้อมูลเท็จแจ้งข้อมูลจริงก็ต้องมาดูความสามารถในการใช้หนี้อะไรต่างๆนะเพราะฉะนั้นเนี่ยผมคิดว่าคนที่มีประสบการณ์ครั้งที่แล้วเนี่ยมารอบนี้ก็อาจจะมองว่าเอ๊ะไม่แน่ใจว่าจะจะจะได้รับประโยชน์มากน้อยมากน้อยแค่ไหนจากตรงนี้นะ
ครับ
แต่ว่านั่นคือสาเหตุหนึ่งอาจจะเป็นสาเหตุอื่นก็ได้อย่างที่คุณคุณคำภูว่าอาจจะเพิ่งเป็นวันแรกคนอาจจะไม่มากันครับ
ครับ อืม
ครับดูวิธีการแก้ปัญหาเปรียบเทียบกันครั้งนี้กับครั้งที่แล้วเนี่ยมีความแตกต่างกันไหมอาจารย์
คืออันแรกที่ต่างกันแน่ๆก็คือว่าหน่วยงานที่รับจดทะเบียน
อืม
ครับครั้งที่แล้วเนี่ยเป็นกระทรวงมหาดไทยไปตามเขตต่างๆนะ
อืม ครับ
ครั้งนี้เนี่ยเป็นเรื่องของสถาบันการเงินเฉพาะกิจสองแห่งก็คือว่าธกสกับออมสิน
ครับ
ครับที่จะเป็นตัวรับจดทะเบียนก็มีข้อดีข้อด้อยนะฮะ ถ้าเป็นมหาดไทยเนี่ยข้อดีก็คือความทั่วถึงเพราะว่ามีมีไปได้ทุกที่นะฮะ
อืม
ในขณะที่ถ้าเป็น <coughs> สองสองแบงค์นี้อย่างเช่นธกสเนี่ยสาขาในกรุงเทพก็จะไม่เยอะคนในกรุงเทพในในพื้นที่คงต้องไปออมสินซะเป็นหลักนะ
ครับ
ครับแต่ข้อดีของใช้ธนาคารสองแห่งนี้ก็คือว่าตัวธนาคารเนี่ยเป็นคนที่ทำธุรกิจเกี่ยวเรื่องการปล่อยกู้ตลอดเวลาเพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสที่จะรู้จักลูกหนี้โอกาสที่จะประเมินข้อมูลที่เข้ามาว่ามีความน่าเชื่อถือแค่ไหนอย่างไรก็จะมีความเชี่ยวชาญมากกว่า
อืม
อืม
นะครับก็ช่วยเรื่องของการสกรีนรอบแรกไปได้
ครับ
ครับ
อาจารย์มองว่าเงื่อนไขอย่างเช่นว่าต้องมีคนค้ำประกันหนึ่งคนสองคนอะไรต่างๆเนี่ยนะฮะ
ครับ
มันจะเป็นอุปสรรคไหม
คือมันอาจจะทำให้บางคนไม่ได้ไม่ได้รับการปล่อยกู้นะแต่ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่จำเป็น
ครับ
นะเพราะว่าไม่อย่างนั้นเนี่ยมันก็จะจะหละหลวมจนเกินไปนะฮะคนที่ไม่ได้เป็นหนี้แล้วก็มากุเรื่องขึ้นมาก็จะมีเยอะแต่ถ้ามีคนค้ำประกันปุ๊บอย่างน้อยก็คือว่าจะต้องมีคนที่มามันก็เป็นพยานยืนยันว่าคนนี้เนี่ย
อืม ครับ
เป็นเป็นหนี้จริงไม่ใช่แค่ยืนยันแล้วว่าตัวเองเข้ามาค้ำประกันด้วยนะเพราะฉะนั้นเนี่ยก็เป็นการทำให้ระบบมัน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 เดินได้ครับ
อืม ลดความเสี่ยงธนาคาร
อืม
ลดความเสี่ยงฮะครับ
ลงด้วย
ครับ
ส่วนหนึ่ง
ก็ว่าไปแล้วปัญหาหนี้สินนี่ก็คือความเหลื่อมล้ำของสังคม
ครับ
เรื่องรายได้เรื่องอะไรต่างๆที่มีอยู่ในบ้านเราใช่ไหมครับอาจารย์มีความแตกต่างกันเยอะความรายได้ระหว่างคนรวยกับคนจนปัญหาพวกนี้เนี่ยเราจะแก้ยังไงฮะอาจารย์จากการสัมมนาของ
ครับ ครับ ครับ
TDRI พบอะไรบ้าง
ครับ คือเราสัมมนาไปเราพูดหลายเรื่องเกี่ยวกับเรื่องนี้นะฮะ เรื่องที่จะแก้ปัญหาความเหลื่อมล้ำมีได้เยอะแยะไปหมดนะฮะไม่ว่าจะเป็นนโยบายการคลังเรื่องภาษีเรื่องการใช้จ่ายภาครัฐ
อืม
เรื่องของการดูแลสิ่งที่เรียกว่าค่าเช่าทางเศรษฐกิจก็คือว่าอย่าให้มีการเอารัดเอาเปรียบระบบมีการโกงกินมีอะไรต่างๆซึ่งซึ่งไปสร้างคนรวยที่ไม่น่ารวยเพิ่มขึ้นจำนวนไม่น้อยส่วนทางด้านคนจนก็ต้องแก้ปัญหา
ครับ
หลายเรื่องหนี้นอกระบบเป็นเรื่องหนึ่งนะฮะหรือเรื่องอื่นที่ที่มีที่เรามีผลการสำรวจออกมาแล้วพบว่าชาวบ้านต้องการมากที่สุด
อืม
ในการแก้ปัญหาความความเหลื่อมล้ำคือเรื่องการศึกษา
อ๋อครับ
อืม
อันนี้ขึ้นมาอันดับสูงมากเลยนะชาวบ้านตอบเหมือนกันหมดไม่ว่าคนรวยคนจน
ครับ
ก็คือมองว่าการศึกษาเป็นตัวที่ช่วยลดความเหลื่อมล้ำได้ดีที่สุด
อืม
ซึ่งอันนี้มันไม่ใช่นโยบายประชานิยมอะไรเป็นนโยบายซึ่งซึ่งซึ่งเป็นนโยบายพื้นฐานนี่แหละแต่ควรจะเร่งมือทำให้มันมากขึ้นนะฮะ
ครับ อืม
ครับ
ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยในในในตรงนี้เนี่ยก็ก็เป็นเรื่องที่จะต้องดูแลต่อ
กราฟที่เห็นที่คุณผู้ชมเห็นในจอนี่ก็คือผลสำรวจอันหนึ่ง
นะ ใช่ครับนะฮะ
ของ ทีดีอาร์ ไอ ใช่ไหมครับตัวเลขที่สูงที่สุด
ใช่ครับ คืออันนั้น ก็คือเรื่อง
แถวบนสุด
ครับ
เขาเขาให้ความเห็นยังไงฮะอาจารย์
ก็เรื่องของการศึกษาเนี่ยฮะการศึกษา
อืม
อ๋อ
การฝึกอาชีพอะไรต่างๆนะฮะ
ฮะ
ครับเพราะฉะนั้นนั้นเนี่ยเป็นเรื่องที่ที่ค่อนข้างค่อนข้างค่อนข้างสูงนะครับ
อืม
ส่วนอีกเรื่องหนึ่งที่เรามีการเซอร์เวย์ด้วยและน่าสนใจก็คือในเรื่องของ
ครับ
ความขัดแย้งทางการเมือง
ครับ
อืม
กราฟรูปนี้ก่อนนะกราฟรูปนี้เนี่ยเป็นเรื่องของการทำกิจกรรมทางการเมือง
ครับ
อืม
ว่าชาวบ้านส่วนใหญ่เนี่ยเขาไปทำอะไรเกี่ยวเรื่องการเมืองบ้างนะฮะ
มีส่วนร่วมยังไงบ้างอะไรเงี้ยนะฮะ
มีส่วนร่วมยังไงบ้างสองแท่งแรกที่สูงสูงนั่นคือเรื่องไปเลือกตั้ง
ครับ
อืม
อ๋อ
นะก็คือไปเลือกตั้งสสสวนะแท่งแรกแท่งที่สองคือเลือกตั้งท้องถิ่น
ครับ
ครับ
ครับสูงทั้งคู่นะอันนั้นก็ไม่น่าแปลกใจเพราะว่า มีมีเลือกตั้งทีไรตัวเลขการไปไปเลือกตั้งก็ไม่ก็ไม่ต่ำที่น่าสนใจก็คือในเรื่องของตัวที่ถัดๆมา
ครับ ครับ
อืม
อย่างเช่น ติดตามข่าวสารทางการเมืองเนี่ยคนที่ทำอย่างสม่ำเสมอมีจำนวนหนึ่งนะแล้วคนที่ทำเป็นครั้งคราวทำแน่ๆนะฮะก็มี ประมาณเกือบเกือบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครึ่งหนึ่ง
ครับ
อืม
นะฮะ ถัดมาคือเรื่องของสอดส่องพฤติกรรมของนักการเมืองอันนี้สูงกว่าที่เราคิดเยอะนะ
อืม อ๋อเหรอฮะ
อืม
อย่างเช่นคนที่ทำเป็นครั้งคราวเนี่ยคือคือคือทำนะแต่ถึงจะไม่สม่ำเสมอเนี่ยตกตกขึ้นไปค่อนข้างสูงทีเดียว
ครับ
นะฮะ แล้วคนที่ทำสม่ำเสมอเนี่ยประมาณสัก สี่เปอร์เซ็นต์
อืม
นะ
อืม
คนร้อยคนมีสี่คนเนี่ยฮะที่สอดส่องพฤติกรรมนักการเมืองตลอด
ถือว่าเยอะ
ผมถือว่าเยอะมาก
อืม
อืม
ถือว่าเยอะมากนะฮะถัดมาคือเรื่องไปเดินขบวนประท้วง
ครับ
ฮะมีด้วยครับ
อันนี้ก็มีก็มียอมรับก็ก็เยอะนะ
เยอะด้วยใช่ไหมฮะ
อืม
คือคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ไม่สูงนักแต่ถ้าคำนวณเป็นตัวเลขขึ้นมาก็ระดับหลักแสนนะฮะ
อืม ครับ
เออ
ระดับหลักแสนที่บอกว่าไปประท้วงสม่ำเสมอนะฮะ
ครับ
อืม
ไปอยู่เรื่อยๆนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยแสดงว่าตื่นตัวทางการเมืองมากขึ้นเยอะ
ฮะ
นะฮะ
เออ
มันก็เลยนำไปสู่คำถามถัดมาของของโจทย์การวิจัยเราก็คือว่าไอ้ความขัดแย้งทางการเมืองที่เป็นเหลืองเป็นแดงเนี่ย
ครับ
ใครบ้างเป็นเหลืองใครบ้างเป็นแดง
อืม
อืม
นะฮะเพราะว่าเราก็พูดกันกันกันค่อนข้างเปลือกไปแล้วช่วงหลังนะฮะคนนั้นเหลืองคนนี้แดงโจทย์ที่เราอยากจะสนใจก็คือว่าเริ่มที่พูดคำว่าแดงคือคนจน
ครับ
อืม
อืม
เหลืองคือคนชั้นกลางคนรวยมันจริงหรือเปล่า
ครับ
อืม
นะครับอันนั้นเป็นอันหนึ่งที่เราไปเซอร์เวย์แล้วก็ถามมาแล้วเราก็ใช้วิธีเราไม่ได้ถามตรงๆว่าคนเหลืองคนแดงนะเดี๋ยวเดี๋ยวโดนไล่ออก
อืม
ครับ
อ่า
นะก็ต้องไปถามว่า ความขัดแย้งทางการเมืองเนี่ยท่านคิดว่าเกิดจากสาเหตุอะไร
อ่าครับ
อืม
คราวนี้คนก็จะตอบได้หลากหลายไปหมดคนที่ตอบแบบแดงๆแบบที่แดงชอบพูดกันเราก็จัดเป็นพวกแดง
ครับ
อืม
คนที่ตอบแบบเหลืองอย่างเช่นนักการเมืองโกงกินอะไรต่างๆเนี่ยฮะอันนี้ก็จัดเป็นเหลืองแต่ถ้า
อืม
อืม
ก็บอกฐานปฏิวัติจัดเป็นแดงเป็นต้น
ครับ
อ๋อครับ
นะฮะ แล้วก็เราเรียกว่าวาทกรรมเหลืองกับวาทกรรมแดง
เออ
ครับ
นะฮะโอเคเราก็ไปดูว่าใครบ้างที่ตอบวาทกรรมเหลืองใครบ้างตอบวาทกรรมแดง
อืม
อืม
นะฮะ มันจะมีสไลด์ที่น่าสนใจก็คือว่า คนส่วนใหญ่ก่อนเอาเอาเอายังไม่ต้องแยกเหลืองแดงว่าเป็นใครนะเอาให้คนส่วนใหญ่ก่อน
ครับ
ครับ
คิดว่าปัญหาความขัดแย้งทางการเมืองนั้นเนี่ยเป็นเรื่องนักการเมืองเอ่อไม่สมประโยชน์กัน
อืม
ก็คือว่าทะเลาะกันจัดผลประโยชน์ไม่ลงตัว
อืม
อืม
นะฮะอันนั้นเป็นอันที่อันแรกสุดเลย
นี่ภาพที่เห็นเนี่ยนะครับ
คนตอบ นะฮะครับ
อันบนสุดเลยแท่งสูงสุดเลยนะ
อันบนสุดเลยแท่งสูงสุดเลยนะฮะแท่งที่สองมาจริงๆคล้ายๆกันก็คือประชาชนแบ่งขั้ว
นะ ครับ
อืม
ก็ว่าประชาชนเอากับเขาด้วยไม่ใช่แค่นักการเมืองนะแต่คนที่ตอบว่าประชาชนแบ่งขั้วนี่ผมมองว่าเป็นคนที่ไม่เหลืองไม่แดง
อืม ครับ
ครับ
อืม
คือถ้าตัวเองแบ่งขั้วแล้วคงคงไม่ไปบอกว่าไปว่าตัวเองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้น
อืม
ครับ
ตรงนี้ก็คือว่าเป็นคนที่อยู่ตรงกลาง
ก็ถือว่าส่วนใหญ่นะ
คนคนส่วนใหญ่คนส่วนใหญ่เป็นคนตรงกลาง
อาจารย์
ครับ
นะฮะ
เออ
อันนี้ท่านที่เห็นสีเหลืองสีแดงนั่นคือสิ่งที่ผมเรียกว่าวาทกรรมเหลืองวาทกรรมแดงแต่ว่าสัดส่วนไม่เยอะ
ครับ
อืม
สัดส่วนไม่เยอะคนที่เป็นเหลืองเป็นแดงจริงๆเนี่ยจริงๆไม่ไม่ไม่เยอะนะ
ครับ
ลองคำนวณว่าเร็วๆเอาแดงทั้งหมดรวมกันเหลืองทั้งหมดรวมกันเนี่ยน่าจะมาสัก ยี่สิบถึงสามสิบเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น
เท่าเท่ากันไหมฮะอาจารย์
เอ่อน่าจะพอๆกันน่าจะพอๆกันนะ
อืม
ครับ
ครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยคนคนตรงกลางนี่เยอะกว่าเยอะคนเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ส่วนที่น่าสนใจถัดมาคือที่ผมพูดค้างไว้เมื่อสักครู่เหลืองเป็นใครแดงเป็นใคร
ครับ
อืม
เหลืองจนไหมเอ่อเหลืองรวยไหมแดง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 รวยแดงจนไหมปรากฏว่าไม่ใช่
อืม
อืม
นะฮะวาทกรรมเหลืองเนี่ยคนจนก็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 พูดเช่นกัน เช่นไม่ชอบนักการเมืองโกงกินคนจนก็ไม่ไม่ไม่ชอบ
อ๋อฮะ เออ
อืม
นะไม่ใช่ว่าเฉพาะเฉพาะคนที่ไปประชุมเสื้อเหลืองเท่านั้นที่ที่จะพูดเรื่องนี้คนจน
ครับ
ครับ
ก็พูดเรื่องฐานปฏิวัติคนรวยก็ไม่ชอบ
อืม
อืม
นะฮะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย จะได้ว่าการกระจายตัวของวาทกรรมเหลืองแดงนั้นเนี่ย มันไปมันมันกระจายมากกว่าที่เราคิดมันกระจายเท่าๆกัน
ไม่เกี่ยวกับฐานะว่าคนรวยจะอยู่ฝ่ายเหลืองมากคนจนจะอยู่ฝ่ายแดงน้อยเอ้ยฝ่ายฝ่ายอะไรเงี้ยไม่ใช่นะอ๋อ
ไม่ใช่อย่างนั้น ไม่ใช่อย่างนั้นอันนี้ผมว่าเป็นข้อข้อค้นพบซึ่งซึ่งซึ่งเป็นอะไรที่มันเรารู้ว่ามันใหม่
อืม
อืม
นะยังยังยังไม่เคยมีหลักฐานชัดๆออกมาอย่างนี้นะ
อืม
คือตรงนี้เนี่ยมันเป็นตัวที่สะท้อนไปสู่ว่าจะแก้ปัญหาความขัดแย้งอย่างไร
อืม
นะการพุ่งเป้าไปคนรวยคนจนอย่างเดียวคงคงคงไม่ใช่เรื่องใหญ่เสียทีเดียวนะ
ครับ
ครับ
คงจะต้องไปดูเรื่องของปัจจัยการเมืองตัวมันเองนะว่าว่าว่ามาจากอะไร แต่ว่ามันก็ไม่ใช่อย่างนั้น ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะเพราะว่ามันมีข้อนี้เราถามว่า คนที่คนจนเนี่ยจะมีความ ไม่ยอมรับเรื่องช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนเนี่ยสูงมาก
อืม
เพราะว่าเขาจนใช่ไหมฮะเขายอมรับถึงบอกว่ามันห่างมากจนยอมรับไม่ได้
อ๋อ ครับ
อืม
อืม
นะเพราะฉะนั้นตรงนี้เนี่ยผมว่ามันเป็นตัวที่มันเป็นเชื้อไฟได้ว่าเมื่อมีความขัดแย้งทางการเมืองเกิดขึ้นปุ๊บถึงแม้จะเป็นเรื่องที่เล่นกันระดับบนนักระหว่างนักการเมืองด้วยกันผู้มีอำนาจด้วยกัน
ครับ
แต่ว่าตอนที่พยายามแผ่กระจายความขัดแย้งไปสู่ประชาชนข้างล่างเนี่ยคนที่รับลูกเร็วที่สุดคือคนจน
ครับ
อืมถ้าดูกราฟตัวนี้จะเห็นชัดเจนเลยนะครับมีทั้งหมดเนี่ยสิบแท่งห้าคู่ด้วยกัน
นะ ครับ ครับ
เปรียบเทียบนะครับถ้าดูตัวเลขข้างล่างเนี่ยหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้าตัวเลขแถวที่หนึ่งเนี่ยคือความเห็นของคนที่ยากจน
อันนั้นคือคนจน คนที่ยากจนครับ
ตัวเลขแถวที่ห้าทางขวามือสุดเนี่ยคือคนที่ค่อนข้างมีฐานะดีหน่อยรวยหน่อย
อืม
ครับครับ
นะครับ คนที่เห็นว่าช่องว่างระหว่างคนรวยคนจนห่างจนรับไม่ได้เนี่ยคือคนยากจน
อืม
ครับ
คนจนจะเห็นว่าช่องว่างมันเยอะมาก
ครับ
อืม
มีสัดส่วนสูงมากนะครับจริงๆคนรวยก็เห็นว่าช่องว่างห่างนะเพียงแต่ว่าไอ้ตรงแท่งที่เป็นสีดำๆหน่อยนะบอกว่ายังยังยอมรับได้
เออ ครับ อืม
นะแท่งสีแดงก็บอกรับไม่ได้เพราะฉะนั้นนี่ไม่ได้หมายความว่า เอ่ออย่างน้อยที่เห็นพ้องต้องกันอันหนึ่งก็ว่ามันห่างมาก
ครับ
อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่รัฐบาลเข้าไปแก้ปัญหาเรื่องช่องว่างความยากจนอะไรต่างๆความช่องว่างยังคงเป็นเรื่องที่ควรทำเป็นอย่างยิ่ง
ครับ
อืม
ก็ฝากเป็นโจทย์ไว้สำหรับรัฐบาลนะครับ
นะฮะ ครับ
ใช่ครับ
ว่าการแก้ไขปัญหาช่องว่างนะครับความรวยความจนเนี่ยซึ่งเป็นปัญหามาตามานานแล้วล่ะ
อืม อืม
จะทำอย่างไรให้หมดไปถ้าหากว่าจะแก้ไขปัญหาความเหลื่อมล้ำความขัดแย้งทางสังคมบ้านเรานะครับ
ครับ
ครับนี่นอกระบบนี่ก็อาจจะเป็นวิธีการ
อ่า
เป็นเป็นส่วนหนึ่งในนั้นเป็นส่วน
หนึ่ง ส่วนหนึ่ง
ครับ
เหมือนกัน
หนึ่งในนั้น
เอาละครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์นะฮะ
ครับ
ครับผมครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
พักครู่เดียวนะท่านผู้ชมครับเดี๋ยวกลับมาครับ